สวัสดีอเจ้าทั้งหลาย Kimi Fukuyume มาแล้วจ้า วันนี้มาเรียนญี่ปุ่นนะคะ แบบสรุปรวบยอดของคาตาคานะนะคะ เอาละเราก็เริ่มเลยดีกว่านะคะ เอาล่ะนะคะ เริ่มได้เลยนะคะ
あ、い、う、え、お、か、き、く、け、こ、さ、し、す、せ、そ、た、ち、つ、て、と、な、に、ぬ、ね、の、は、ひ、ふ、へ、ほ、ま、み、む、め、も、や、ゆ、よ、ら、り、る、れ、ろ、わ、お、ん。
ต่อไปเสียงขุ่นค่ะ
が、ぎ、ぐ、げ、ご、ざ、じ、ず、ぜ、ぞ、だ、じ、ず、で、ど、ば、び、ぶ、べ、ぼ、ぱ、ぴ、ぷ、ぺ、ぽ。
ต่อไปเสียงควบนะคะ เอาในแอปก่อนนะคะ
キャ、キュ、キョ、シャ、シュ、ショ、チャ、チュ、チョ、ニャ、ニュ、ニョ、ヒャ、ヒュ、ヒョ、ミャ、ミュ、ミョ、リャ、リュ、リョ、ギャ、ギュ、ギョ、ジャ、ジュ、ジョ、ビャ、ビュ、ビョ、ピャ、ピュ、ピョ。
โอเคนะคะ ภายในหนึ่งนาที โอเค ต่อไป ทุกคนจำได้ไหมคะ ถ้าครับ ถ้าเป็นเสียงควบคาตาคานะ หรือฮิรางานะนะคะ ก็จะใช้วรรคนี้นะคะ วรรคคิจนถึงวรรครินะคะ ก็ใส่กับตัวยะยุโยเล็กนะคะ ก็จะเป็นเสียงควบนะคะ อันนี้คือของเหมือนกับฮิรางานะทุกอย่างค่ะ ต่อไปของคาตาคานะมันจะแตกต่างก็คือ ใส่ตัว อา อี อู เอ โอ ทั้งหมดเป็นตัวเล็กนะคะ แต่ตัวโอนี่นานๆใช้ทีนะคะ ส่วนใหญ่ใช้แค่สี่ตัวนี้นะคะ เอาล่ะ ให้ทุกคนเตรียมสมุดกับปากกามาจดได้เลยนะคะ เริ่มได้นะคะ ตัวชิ
し、
กับตัวเอะนะคะ
え。
อ่านว่าเชนะคะ เอะเล็กนะคะ อย่าลืมนะคะ พวกนี้ตัวเล็กทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น เอส เอช อี นะคะ ต่อไปตัว
ち、
เอะนะคะก็เป็นเจนะคะ
え。
เป็น
じ、
ตัวจีใส่ตัวเอเข้าไปก็เป็น
え。
เจ อี เจ นะคะ แล้วต่อไป ตัวนี้ตัว W I กับตัว ตัว W กับตัว V ไม่มีนะคะ เขาจะใช้ตัวอุแทนนะคะ ก็จะเป็นอุ
う、
เอ
え。
ถ้าเป็น W E นะคะ ก็เป็นเวนะคะ ตัวไปตัวเส
つ、え。
สื่อเอก็เป็นเซนะคะ T S E นะคะ เซนะคะ ต่อไปตัว F
ふ、え。
F E ก็เป็นเฟนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวสื่อ
つ、
อะเล็กนะคะ
あ。
ก็เป็นเสือนะคะ อ่านเสือนะคะ ต่อไป F
ふ、
R
あ。
ก็เป็นฟะนะคะ ตัวนี้แทนตัว V นะคะ V กับ W A
う、あ。
ไปเป็นวะ V A แล้วก็ W A นะคะ ต่อไปตัวอุแต่ตัว
う、
E เล็กนะคะ
い。
ก็จะเป็น W I กับ V I นะคะ แล้วก็ตัวเทนะคะ
て、い。
ก็จะเป็นตัวเทนะคะกลายเป็นเทอีกลายเป็นฉีนะคะ อ่านว่าฉีนะคะ เสียงควบนะคะ แล้วก็
で、
เดนะคะ ตัวเอกับอีนะคะก็อ่านว่า
い。
di เดนะคะดิ ต่อไปตัว F
ふ、い。
อ่านว่า F I นะคะฟินะคะ ต่อไปตัวตัว F ในภาษาญี่ปุ่นก็คือตัวฟุนั่นเองนะคะ ใช้ตัวฟุไปเลยนะคะ แล้วคราวนี้ตัวดุนะคะ du นะคะ
で、
d แต่ตัวอุเล็กนะคะ
う、
จะเป็นดุ du นะคะ แล้วแล้วตัว vu นะคะ ตัวอุ
う、
กับตัวอุเล็กนะคะ
う。
ตัวอุเล็กนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็จะเป็น vu นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ต่อไปเสียงกักนะคะ เสียงกักแน่นอนนะคะ สื่อนะคะ
つ。
แล้วสื่อก็คือเหมือนคำว่าคัตตานะคะ คัตตาแปลว่าคัตเตอร์นั่นเองนะคะ คัตเตอร์ในภาษาอังกฤษอ่านว่าคัต ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าคัตตา เอาละตัวคะ
か、
ตัวสื่อเล็กเข้าไป
つ、
ตัวทีใส่ตัวทีเพิ่มเป็นต่อต่อตัว
た。
เมื่อมีตัวสื่อแล้วนะคะ ก็จะเป็นคัตตะ ตอนนี้อ่านว่าตะ
あ。
ใช่ไหมคะ เราจะอ่าน ถ้าจะอ่านเสียงยาวของคาตาคานะนะคะ อ่านว่า
か、
คะสึ
つ、
ที
た。
แล้วก็ขีดนะคะ แล้วก็ขีดเหมือนตัวลบนะคะ ตรงท้ายตัวทะนะคะ ก็จะอ่านอ่านว่าคัตตานั่นเองนะคะ แปลว่าคัตเตอร์นะคะ เอาละ เราก็จะดู โอ้ ผ่านไปห้านาทีแล้ว เอาล่ะ เริ่มเป็นเริ่มคำศัพท์กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือเราสรุปย่อมาก สรุปสุดๆเลยนะคะ ต่อไปคำศัพท์นะคะ
あ。
アイスクリーム。
い。
トイレ。
う。
ウクレレ。
ข้างบนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
え。
エッグタルト。
ทาร์ตไข่นั่นเองนะคะ
お。
オレンジ。
カメレオン。キウイ。クッキー。ケーキ。コアラ。サーカス。シーソー。スキー。
ที่
セーター、セーター。
ทวิตเตอร์นั่นเองนะคะ
Hi, where can I get a cab?
แล้วโฆษณา
タクシーを得ることができます。
เอาล่ะนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ
そ。
ソファー。
โซฟานะคะ
た。
タクシー。
แท็กซี่
チーズケーキ。クリスマスツリー。テニス。トマト。ナイフ。ハーモニカ。ヌードル。ネックレス。ノート。ハンバーガー。コーヒー。シェフ。
อ้าว
เริ่มต้นเทรดที่
โฆษณาอีกแล้ว
Olymp Trade
เอาละค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ รีบหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันดูอดเจ้านั่นเองนะคะ ดูโฟมลิขิตนั่นเองนะคะ เอาละเริ่มเลย
へ。
ヘリコプター。
ほ。
ホットドッグ。マジシャン。ミルク。チューインガム。メロン。モニター。
นี่นะคะ ตัวขีดเล็กที่ว่าตัวลบนะคะ ก็คือตัวเสียงยาวนะคะ ถะ ถะแล้วก็ขีดเข้าไปกลายเป็นท่าต้านะคะ
ヤクルト。
ยาคูนั่นเองนะคะ
ユーフォー。ヨット。
ライオン。
リモコン。タオル。レモン。
อ่าโฆษณาอีกแล้ว
ろ。
ロボット。
นี่ตัวสื่อนะคะ ตัวเสียงกักนะคะ วอด วอตโตนะคะ ตัวตัวสื่อเห็นตัวสื่อดูข้างหลังก็เป็นตัวทีเข้าไปก็เป็นวอตโตนะคะ
ロボット。ワッフル。
手を振る。
นี่ตัวโอนะคะ นานาจะใส่
手を振る。
นานาจะมีคำศัพท์นะคะ ปกติจะเป็นคำช่วย ถ้าเป็นคาตาคานะนะ ฮิราคานะนะคะ ถ้าเป็นคาตานะ คาตาคานะนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ
手を振る。
อันสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวอื่นนะคะ
パン。
ปังนั่นเองนะคะ
パン。
ขนมปังนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับอักษรคาตาคานะอย่างเร่งด่วน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นพวกคำศัพท์ในหนังสือมินาโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มสู่คำศัพท์ใน เอ็น ห้า กันนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราเจอกันใหม่ค่ะ มาตาเน่。